รอรับชมไปพร้อมๆกันครับว่าสำหรับแนวทางของคุณพ่อนี่จะได้มาฝากพี่ฝากน้องฝาก FC แบบใดเนาะครับเนาะว่าจะเพิ่นจะแจ้งรายละเอียดแบบใดสำหรับแนวทางเนาะ ก็เมื่อวานนี่ก็ดีใจด้วยสำหรับ FC ที่ได้มี FC ท่านหนึ่งหรือสองท่านเนี่ยโทรมาว่า เลขถ้ารูดของพ่อลึกลับบ่ขาดทุนเพิ่นว่าเพราะว่าเมื่อวานนี่เพิ่นไปรูดเลขของพ่อลึกลับก็คือหลัก 2กับหลัก 8ครับผม รูดหลัก 2กับหลัก 8ครับผมเพิ่นว่าถืกจนว่า โอ้ยก็ถืกคักแท้เพิ่นว่าจังซี่เนาะ <laughs> ก็ดีใจนำครับผมสำหรับ FC ที่ได้รับโชคกับพ่อลึกลับเนาะครับเนาะครับผม อ่ะก็มื้อนี้สิมาแจ้งข่าวให้ FC ได้ฟังเนาะครับเนาะพอดี คุณพ่อเพิ่นสิเฮ็ดแนวทางประจำงวดให้ครับผม แนวทางงวดวันที่ 16นี่ครับผมเพิ่นสิเฮ็ดมาฝาก ถ้าผู้ใดมักก็ลองเอาไปพิจารณาลองเอาไป ถ้าไปตรงใจของ FC ก็ลองเอาไปซื้อเบิ่งนะครับเด้อครับผมก็มื้อนี้ก็มีแนวทางของพ่อลึกลับมาฝากครับผมก็สำหรับแนวทางเนาะครับเนาะก็สิมีเลขวิ่งแล้วก็เลข3ตัวบน3ชุดแล้วก็เลข2ตัวอีก6ชุดเนาะครับเนาะครับผมมื้อนี้มีของแถมครับผมเป็นหยังกาคือมาไลฟ์สดมาฝากเนาะมีของแถมคือสายรูดเพิ่นว่าสายรูด แต่ก็บ่ฮู้จักคือกันว่ามันสิขาดทุนหรือว่ามันสิได้จั่งใดก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่ารูดเนาะรูดเพิ่นว่า ส่วนมากสิออกตรงๆเลยครับผม ส่วนมากจะออกตรงๆ ส่วนน้อยอีหลีค่อยจะออกตัวกลับครับผมอ่ะสวัสดี FC ท่านแรกครับผม คุณบิ๊กนะครับเนาะน่าจะอ่านถูกอยู่นะครับเนาะเพราะว่าก็บ่เก่งทางภาษาอังกฤษคือกันครับผมมื้อนี้ก็เอาแนวทางของพ่อลึกลับมาฝากครับผมหรือว่ามาแจ้งบอกแจ้งเตือนว่าพ่อจะวางแนวทางคือ เป็นแนวทางหวยรัฐบาลครับผมก็รอรับชมไปพร้อมๆกันว่า คุณพ่อจะให้มาเป็นตัวใดพรุ่งนี้เดี๋ยวได้เนาะครับเนาะพรุ่งนี้เดี๋ยวได้รับชมกันครับผมอ่ะขออนุญาตปรับมุมกล้องก่อนครับผมมื้อวานเนาะเบิ่งของมื้อวานก่อนครับผมมื้อวานนี่พ่อเพิ่นว่าเห็น FC ดอกไลน์มาบอกว่าเพิ่นรูดของพ่อลึกลับครับผม เนี่ย ที่ว่าที่พ่อให้มาเนาะก็มีวิ่ง 2กับวิ่ง 8ครับผมบาดนี้ FC ท่านนั้นเพิ่นว่าถ้ารูดนี่เพิ่นว่าเพิ่นได้เนาะเพิ่นก็เลยรูดเพิ่นจะก็เลยสิเบิ่งเพิ่นรูดตั้งแต่20นี่ครับผม20 27 24 21 28 26 29 25เนาะเพิ่นก็ได้ของเพิ่นดีๆเพิ่นได้มา20 25 27 ได้สามรอบเนาะครับผมเพราะว่าเพิ่นเล่นรอบสองจึงฮอดรอบสามเนี่ย รอบแรกไม่ได้เล่นเนาะแล้วก็วิ่งรูด8เพิ่นก็ได้มาอีกเพราะว่า8มันออกมาเยอะมากเนาะครับเนาะก็มี85 84 87 89ครับผม แต่ตัวจับนี่อาจสิจับบ่ถือครับผม แต่ถ้าผู้ใดมัก ผู้ใดชอบ เอาเลขวิ่งมาจับเอาอยู่ใน6ตัวนี้ครับผม ถ้าชอบ ซองหยังก็เอาไปจับใส่กันได้ครับผมบ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ครับผม ทำได้หมด เพราะว่าเพิ่น คุณพ่อเพิ่นเอาแนวทางมาวางให้แล้ว มื้อนี้เนาะมื้อนี้เป็นวันที่14กันยายนครับผมเพิ่นก็ให้มาแล้ว ให้มาเป็น507 438แล้วก็123ครับผม123นี้เลขงามอยู่123กบตัวน้ำ แล้วก็ เป็นสำหรับ2ตัวก็สิมี53 54 57ครับผม2ตัวก็สิมี2มาอีกแล้วมื้อนี้ มันสิมาอีกบ่ครับเพราะว่า เมื่อวานนี้มาคักเนาะอิหยังก็เป็นไปได้ครับผมอะไรก็เป็นไปได้ครับผมว่าตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดครับผม มี20 21 28ครับผม สำหรับแนวทางเนาะครับเนาะสำหรับแนวทาง อันนี้เป็นสายรูด ผู้ใดมักรูดเพราะว่ามี FC ขอมาครับผมรูดอะไรดีเพิ่นว่า มื้อนี้รูดเลขวิ่งก็คือรูด2กับรูด5ก็มี20 25 24 23 28 21 27ครับผม แล้วก็ รูด5มี50 52 54 53 58 51 57ครับผมFC ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งผู้ใด สายใดก็ เอาไปพิจารณาได้ครับผมเพราะว่า ทางช่องเราก็จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับผม FC ท่านไหนที่ว่าชอบหรือว่ามักก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางครับผม แนวทาง ของ วันที่16นะ FC คอย รับชมนะครับเด้อค่อยดูพรุ่งนี้ครับผมเดี๋ยวก็จะเอาออกมาสรุปให้ จะสรุปให้ทุกสำนักเลยพรุ่งนี้ใจฮ้อนครับผมสรุปพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เช้าเลยครับผม รอรับชมไปพร้อมๆมันว่า สรุปออกมาแล้วสิเป็นตัวใดเนาะครับผม FC ท่านไหนที่ว่าเข้ามาแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยครับผม แนวทางนี้ก็เป็นมาแบบนี้แล้วครับเนาะ บัดนี้ มื้อนี้ก้าก็ แวะเข้ามาที่ ลานถ้ำปูนาคนะครับเนาะเข้ามาที่ลานถ้ำปูนาคครับผมก็ มา หาปู่ว่าสิมาถามว่า ปู่สิเฮ็ดแนวทางช่วงประมาณจักโมงเนาะเอาแบบชัดๆเลยก็ กล้าสิได้ มา เอาไปฝาก FC ครับผมสำหรับแนวทางเงินห้างเนาะครับเนาะ
ฝันเมียน้อยเขาบอกข่อยว่าคนจมน้ำตาย
แต่ ครับผม มื้อนี้ก็ บ่แน่ตอนช่วงออกจากนี้เนาะช่วงเช้าอาจจะ ไปตามแนวทางให้ ตรงที่ เด็ดๆเนาะครับเนาะ ก็ต้องรอรับชมกันไปเรื่อยๆครับผมว่าสิได้ ไป ครับผมสวัสดี FC ทุกคนเนาะครับเนาะมื้อนี้ฝนฟ้ามืดมาอีกแล้วครับผมบ่ฮู้ว่า น่าจะเกิดพายุครับผมน่าจะเกิดพายุเนาะครับผม สวัสดีครับ ผู้ใดมีหยังอยากถามก้าบ่น้อนี่ทั้ง55ท่านนี่เนาะครับเนาะครับผม มื้อนี้พาเอาแนวทางฮานอยมาฝากกันสดๆเด้อครับเด้อมาแจ้งกันสดๆเพราะว่า สิได้พา FC ไป สถานที่ น่าจะเป็น เดี๋ยวต้องโทรไปก่อนครับผมว่าจะถ้าอยู่ที่สำนักจะ เข้าไปหาแล้วก็สิได้นำแนวทางมาฝาก FC เนาะครับเนาะครับผมอ่ะ สำหรับแนวทางเดี๋ยวก้าสิ ย้ำให้อีกรอบหนึ่งครับผมเดี๋ยวจะย้ำให้อีกรอบหนึ่งเนาะ สำหรับแนวทางพ่อลึกลับครับผม ฮานอยวันนี้ครับผมก็ฝากไว้เพราะเป็นแนวทางนะครับเด้อก็มี507 438แล้วก็123วิ่ง5กับวิ่ง2วันนี้ครับผม ก็สองตัวสิมีเป็น53 54 57 20 21 28ครับผม ต่อไปเป็นสายรูด สายรูด2เนาะมี2เอาคือบริษัท มี20 25 24 23 28 21 27แล้วก็รูด5รูด5นี่มี50 52 54 53 58 51 57ครับผมสำหรับ FC ท่านไหนที่ว่าชอบเนาะ ก็ไปพิจารณาเบิ่งเอาครับผมถ้าชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็ เป็นบรรยากาศ ฝนจะมาอีกแล้วครับผมฝนมาอีกแล้วครับผม แล้วก็วันนี้ก็สิได้พาเดินทางไปต่ออีกครับผม จะเดินทางไปต่ออีกว่าสิไปตรงไหนก็รอรับชมไปพร้อมๆกันเดี๋ยวก้าจะทำเป็นคลิปหรือว่าไลฟ์สดลงมาฝาก FC เนาะ สำหรับ FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่อง ก้า พารวยครับผมคลิปนี้ขออนุญาต FC ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ ครับผม